ให้เสียงพากย์โดย Kineki
อืมเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ มันเป็นงานที่หนักมากเลยนะ
ฟูคุงอยู่กับฉันไม่ได้หรอ เป็นธรรมดาที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคนที่ชอบอะนะ
หืม นิโนะ ฮะ
ฟูคุงตาบ้าตาบ้า
อะไรของเธอล่ะเนี่ย
อย่ามีหน้ามาพูดอีก นายลูบหัวฉันอีกสิยะ
ทำไมต้องทำอีกเล่า
ถ้านายไม่ทำแล้วก็ฉันจะจูบนายเลยนะ
อีช่วยไม่ได้นะ ลุ่มให้ก็ได้ เอานี่
เนื้อ รักฟูคุงที่สุดเลย
เธอเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยนะ นิโนะ